Audio Jungle.
That you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone.
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ เราพามา กางเต็นท์นอนกันนะจ๊ะ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ อันนี้คือล็อก ล็อกสำหรับกางเต็นท์นะคะ อันนี้คือล็อกสำหรับกางเต็นท์ เขาก็จะมีแบ่งแยก เป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็จะมีไฟที่ไฟให้ต่อสายปลั๊ก ปลั๊กให้ต่อไฟนะคะ แล้วบังกะโลก็จะราคาหนึ่ง ถ้าเราเช่าที่ก็อีกจะราคาหนึ่งนะคะ เราจะพามาดูเต็นท์กันเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บค่ะสวัสดีค่ะ จากสาวสุรินทร์ในฝรั่งเศสนะคะ นี่จะมาพามาเปิดเต็นท์เอามาชมบ้าน บ้านชั่วคราวของเรานะคะ เนี่ย มีสองห้องนอน หนึ่งห้อง อุ้ยลม ล่มล่มล่ม มีสองชั้นมีกันยุงด้วยนะคะ แล้วก็ปิดมา มันจะมีสองชั้น โอ้ยลม ค่ะ มันก็จะเป็นแบบที่เห็น อันนี้คือห้องเอ้ายุง แมงวันเข้าหรอคะ ที่นอนเราก็เอามาจากที่บ้าน อะไรเราก็ขนมาจากบ้านหมดเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ลมค่ะลม ค่ะนี่มีมีต่อไฟต่อปลั๊กไฟต่อปลั๊กเอาพัดลมมาเผื่อ ห้องนี้ไม่ได้นอนนะคะ เพราะว่าลูกสาวไปนอนบังกะโล เดี๋ยวเราจะพาไปชมบังกะโลต่อนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้คือ ปลั๊กสำหรับต่อไฟนะคะ อันนี้คือบังกะโลค่ะบรรยากาศ บรรยากาศ บังกะโลเนาะ เราตั้งกล้องไว้สวย อันนี้คือบังกะโลของลูกสาว แล้วก็ เมียเก่าของสามีเราเอง <laughs> พี่สาวคนสวยของเราเราจะมาดูนะคะ จะพาชมบังกะโล เต้งเต้งบริซิเต้
Oui.
Je peux ah j'oublié j'enlève les choses.
Alors, il faut
สาวๆค่ะ มีบังกะโล
Pour le pied qui sert à rien.
อือฮึ แล้วมีห้องนอน Coucou les filles สองห้องนอนนะคะ แล้วก็นี่ห้อง ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สวยไหม ห้องรับแขก ไม่มีทีวี มีตู้เย็น ตู้เย็นค่ะ แล้วก็ มีห้องเก็บของ แล้วก็ไมโครเวฟ
Euh, une fois pour revenir de Dijon, on a mis quatre heures.
แล้วก็ ห้องนอน ห้องน้ำสวยไหมคะ ว้ายสวย
Une fois pour revenir du ski, on avait mis seize heures. Hein.
โอเค
Pourtant, la montagne est là.
เราฝากติดตามช่องของเราด้วยนะ
Non, non, mais quand, euh,
จ๊ะ
quand on était à Paris.
ลูกน้อยนอนหลับ